It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break.
ผมชื่อนายกันตพงศ์ วิสารทวรากูล ตอนนี้สอบติดเตรียมอุดมสายศิลป์คำนวณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ครับ
ชื่อเด็กหญิงเกวลี แต้ประเสริฐค่ะ สอบติดโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสายศิลป์ภาษาเยอรมันค่ะ
Clap along if
เรียนคอร์สเข้าม สี่ วิชาสังคมศึกษาครับ
เรียนรวมเนื้อหาไทยสังคมอะค่ะ เข้าม สี่โรงเรียนดัง
Happiness is the truth.
เนื้อหาที่ SociThai กระชับและก็เข้าใจง่าย แล้วก็การสอนก็เป็นกันเองครับ
อยากจะลองที่เรียนพิเศษใหม่ๆอะค่ะ เพราะว่าเกียรติประวัติของ KruPMui ก็เป็นคนที่เก่งมากๆ ก็เลยอยากลองเรียนอะค่ะ
Here come bad news, talking this and that.
ชอบเทคนิคแอนิเมชั่น เพราะว่ามันทำให้เราเห็นภาพแล้วเวลาห้องสอบก็ใช้ได้จริง
ก็จะเป็นแอนิเมชันแล้วก็รูปภาพค่ะ เพราะว่าจะสามารถลำดับความคิดได้แล้วก็จำได้ตลอดเลยค่ะ
No offense to you, don't waste your time. Here's why. Clap along if